สาวบ้านตะทิ มาลูกมา สาวบ้านตะทิมาแล้วค่ะน้องต๊อกแต๊กสายโยกค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูกแล้ว ต๊อกแต๊กสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะอุ้ยตัวน้อยนะคะ
สวัสดีครับเร็ว
ลูกชายของทองสุขสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
ด้วย ด้วย มาเลยมามาเร็ว มาเลยมา มาเร็ว
สวัสดีค่ะลูกมา
โอ้ย ไปลังเออ มา มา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 
เขาสนิทกันเหรอเขารู้จักกันเหรอ
เอา
ต้องรู้จักกันเหรอ
เอาเว้ย
ไม่ทองสุกกับตั๊กแต๊กเขาสนิทกันเหรอ เขาแกนกันติ เออ
เคยเห็นกัน
ไม่ไม่ใช่จะมาติดป้าน้ำฝนหมอแบบนี้
มา
ไม่ใช่จะมาติดป้าน้ำฝนละนางงามมิตรภาพด้วยน้ำฝน น้ำฝนรักเด็กด้วยนะ เออมาแล้วมาแล้วนะคะ ไม่ใช่จะมาติดป้าน้ำฝนเหรออุ้ยรักกัน ป้าน้ำฝนก็เป็นก็เรียกว่านางงามมิตรภาพนะ นางรักเด็กนะน้ำฝนไม่เหมือนบอส ไม่ใช่จะมาติดป้าน้ำฝนทีนี้ก็จะเอาไม่ออกแล้วป่ะนี่ นี่จะร้องหาน้ำฝนเด้อนะคะเดี๋ยวรอดูใครจะร้องหาใครนะ ฝากเอ็นดูตั๊กแตกด้วยนะคะวันนี้มาร้านวันแรกนะคะ เคยมาครั้งหนึ่งตอนวันเกิดนะคะ ว้าวต่อต่อสามถุงจากคุณพ่อไพรัตน์ค่ะ วันนี้ลูกสาวคุณพ่อไพรัตน์นะคะลูกสาวแม่มีตังนะคะมาหน้าร้านนะคะน้องต๊อกแตกกราบขอบพระคุณคุณพ่อไพรัตน์ค่ะสงสัยหนูร้อน
มามา
สาธุบุญนะคะคุณพ่อจ๋าเอ็นดูต๊อกแตกค่ะ สวัสดีค่ะกับลูกโอ๊ยกวัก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 เออเออเสียงดีจังเลย เล่นแฉะแน่เลยถ้ามันพื้นมันเปียก เอาสามถุงเอาอะไรดีแล้วขอบพระคุณนะคะพ่อจ๋าเอ็นดูลูกสาว นู่นฝั่งนู้นก็เล่นดู ฝั่งนู้นก็นอนกลิ้งนะคะ
จ่ายตัวเร็ว
ขอบคุณค่ะก่อนแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วย ด้วยจ่ายตัวเร็ว
เอ็นดูหน้าร้านด้วยค่ะคุณแม่จ๋ามีทั้งหมดตอนนี้สี่เชือกนะคะ เกาะสัตว์ได้กับเพื่อนงา ตะกร้า นางมองมันแจมเลยบอก ฮะ
จำเนื้อเดี๋ยวบุญ
ฮะ
จำเนื้อ
จำไม่ได้ห้องไหนเลย
ครับ
เออ ตัวพางแล้วก็ป้อนมือ
มาเช้ามา เร็ว
มาลูกมา น้ำฝนน้ำฝนบอกว่ากินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อคุณแม่ลาลิตาให้ย่าเชือกละสองร้อยคะแนนค่ะเย้ อาย่าเชือกละสิบสองมัดน้องออย มีสี่เชือกนะคะแม่ เออดอกดอกเยอะดอกเยอะเออ หลากขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าสาธุบุญกับคุณแม่ค่ะ ย่าเชือกละสิบสองมัดจ้า มีสี่เชือกนะคะห้ากับบอส บอสยังไม่ขึ้นมา
เลย มามา
ฮะอ้าวอ่ะหนูเล็กมาแล้ว อ่ะหนูเล็กด้วยนะคะคุณแม่หนูเล็กมาพอดีนะคะจิ๊บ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 มาแล้ว
ยิง
มาแล้วมาแล้ว
มาเลยมา
กราบขอบพระคุณสาธุบุญนะคะกับคุณแม่นะคะแม่จ๋า
กินดีเร็ว เอามา
กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่ลาลิตาด้วยนะคะเอ็นดูเมตตาน้องช้างหน้าร้านของเรานะคะทุกเชือกเลยนะคะ ขอพระคุณประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองนะคะคุณแม่คุณแม่มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะมีคะแนนล้นเหลือนะแม่จ๋า
มา
กราบขอบคุณคุณแม่ลาลิตาค่ะ ตั๊กแต๊กยังตื่นเวทีอยู่ <laughs> ตั๊กแต๊กสวัสดีค่ะยังตื่นเวทีอยู่นะคะ
มามามา
เชือกละสิบสองเชือกละสิบสองมัดจ้า ยังตื่นสงสัยยังไม่นั่นเหรอแม่ยังไม่ชิน มาอยู่กับป้าน้ำฝนเดี๋ยวมีร้องร้องติดป้าน้ำฝนแน่ๆ เหมือนตะวันมาแล้วก็เวลากลับร้องใหญ่เลย
ดูมาซ่อมดูฮะ
ว่าติดป้าน้ำฝน
เดิน
งวดก่อนเฉียดรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะคะขอให้ถูกเลยนะแม่ไม่ต้องเฉียด สาธุสาธุนะคะแม่เอ็มค่ะกราบขอบพระคุณสาธุบุญนะคะแม่ แต๊กไม่แบบว่าไม่เคยเจอเพื่อนเพื่อนเขาเหมือนเขาตื่น เขาถ่าย ถ่ายตลอดเลย ผลไม้ก็ยังไม่กินเลย ยังไม่ชินเวที <laughs> ต้องมาบ่อยๆเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีงานอะไรนะวันวาเลนไทน์เนาะ วาเลนไทน์เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาซื้อโบสวยๆ ให้ติดทุกเชือก จัดกิจกรรมเล็กๆเหมือนเดิม นะแม่เนาะวาเลนไทน์งานต่อไป แม่บอกจะมีงานทุกเดือนไม่ได้นะ วันไทยเสร็จแล้วก็วันช้างไทย แม่วาสนาสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะแม่จ๋า เอ็นดูเมตตาน้องช้างของเราได้ค่ะ เอ็นดูเมตตาน้องชมพู่ได้ค่ะ ป้าแป๊กบอกว่าหนูกินด้วยตา กราบขอบพระคุณสาธุบุญของคุณแม่อิ่มนะคะเมตตาน้องช้างหน้าร้านของเรานะคะขอให้บุญหนุนนำนะคะพระอุปกรรมคุ้มครองนะคะคุณแม่คุณแม่อิ่มและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีคะแนนล้นเหลือนะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณแม่อิ่มค่ะ สงกรานต์จะใส่เสื้อลายดอก <laughs> ใช่ค่ะคุณแม่ น้ำฝนรับบทเป็นพี่เลี้ยงใช่แล้วนางงามมิตรภาพ เดี๋ยวมีร้องหากันเด้อเวลานั้น ตอนนี้ยังปรับตัวอยู่นะตักแตก ยังไม่เคยมาเจอเพื่อนๆนะ น้ำตาได้เพิ่มเติมได้ค่ะแต่พื้นมันแฉะ พื้นมันแฉะมากเลยนะเนี่ย อาพลายอมรินทร์สวัสดีจ้าควานเฉินนั่น ยังไม่ถ่ายแล้วเขาตื่นเต้นมั้ง เขาตื่นแบบว่าเขาตื่น เขาตื่นเขาจะยังไม่กินดอกแม่ เขายังตื่นเวทีอยู่ก็ยังไม่ชิน
แม่น
เออแต่ไอแบบ
ช่วง
เวลาช้างเห็นไหมเวลาช้างเขาตื่นเหมือนเวลาช้างที่ขึ้นรถอ่ะเขาจะถ่ายแบบเออ
แต่ที่ ลง
ยูสูบนเราจับดุ้งดึงแล้วก็เราจะปล่อยได้แป๊บเดียวเข้าบ้านคือ
เข้าบ้าน
ไม่เคยได้มาเจอไม่เคยได้ออกนอกบ้านประมาณนี้
จริง อีกเป็นแม่เบนก่อน อยู่ในบ้านเลยค่ะ
ใช่
อ่า เฮ้ยไว้นางไว้ไหน ฝนดูน้องสิฝนว้า แม่กล้องบอกถ่ายแบบไหนให้ถ่ายแบบไหนบอก
โอเค
ไม่มันตื่นเต้นแบบเหมือนช้างเวลา
ไม่ไม่ค่ะปกติไม่เป็นไร
แม่บอกโอ๊ยทำไม
เห็นไหมน่ะถ่ายพุ่งถ่ายพุ่งเลย ถ้าตื่นเต้นเหมือนพาหนูไปไหน
มันเคยมา
ต้องย้าย ต้องย้ายหลักแล้วแหละมันแฉะนี่มาอยู่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยบนนี่นี่
ใช่ ดูอยู่ตรงนี้ อืม
พื้นมันแฉะเดี๋ยว
ตื่นมาแล้วว่าจะไปแหงานแล้ว
ตักแตกตื่นเวที
ว้า ตักแตกเธอเป็นไรตักแตก
ตักแตกตื่นเวที หนูมาครั้งแรกเพราะวันว่ามันไม่เคยออกมาข้างนอก บิ๊กบอสเรามาแล้ว
นี่แหละไอ้ที่แหงานของสิโซมละ
ฮะ
ที่สิโซมที่แหงานก็เลยเจ้าวัง
ที่ไหน
อำเภอสุรินทร์
อำเภอมา อำเภอมา
ตัวสีน้ำ
สิอ๋อคุณแม่ใช่ กินอีกหลังมั้ง
แปลกบอกที่เลยช่างอ่ะ
อ๋อ
ดูงานงาน
ต้องแตกไปด้วย
งาน
ตัวตัวเล็กตัวเดียว
อ๋อ
งาน
งานของแม่ทรายเด้เหมือนปีที่แล้วนู่นใครที่ใครเคยพาพายเบนซ์ไป
โอ้
อันนี้กระจีนมสุรินทร์มาเนี่ยไอ้
อืม อันนี้นะเจ้า
นาจุก
แม่นะโจ้นึ่งบอก
อาแอมอาแอมแม่จ๋า <laughs> น้ำมันว่าบ่ อ้าว บ่
ตัวมันบังตัว
<laughs> แม่ฟังออกเหรอ
คือนี่คือสาวเมื่อว่าภาษาช่วยกันเลย
อ้าวแม่นบ่
อืม
ตู้พ่อหน้าก็ตู้
ไป โอเคโอเค
<laughs> ก็เดี๋ยวจงกลนะ